สวัสดีครับ แลงวันที่สิบเจ็ดกันยาพี่น้อง เอาบรรยากาศ เขา หลังน้ำ ล้นน้ำ พาครับน้ำ มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่สองมือ คันแท้นี่ท่วมเลยพี่น้องนี่ คันแท้นี่ท่วมเลยนี่ แต่ว่าเขามันบ่ท่วมหรอกพี่น้องเพราะมันเขาสูงแล้ว เขาสูงครั้งแล้วพี่น้อง มานี่มาเบิ่งเขาพี่น้องแต่ขนาดถึกน้ำมาสองมือ เขียว งามหลาย พี่น้องเอ้ย หญ้าผืนน้อยก็หมดอายุ มาแล้วครับมาแล้วแพนด้าเบิ่งอย่ามาวนมาฟ้า พูดนะครับเขาโอ้ยซ้อนว่าให้พี่น้อง หลังจากน้ำมาเขากำลังเขียวพี่น้อง ใกล้แล้วครับเดือนหน้า ตุลา เดือนตุลาก็ดี ตั้งกกเอ้ยตั้งท้องเริ่มออก รวงเลยครับพี่น้องพฤศจิกาก็คือที่ได้เกี่ยวพี่น้องเบิ่งเขา มาเบิ่งน้ำเลาะเบิ่งน้ำครับจะได้กักน้ำไว้ได้พี่น้องประธานนี่ถ้าฝนมาไหม้เจ๊กเทีย ท่าน เรื่อง ย่านฝนมาไหม้อีก ว่าน้ำฝนไปแล้วก็ไปอีหลีได้พี่น้องเพิ่นว่าหมดละฝนมาสั่น กรมอุตุเพิ่นว่าก็ได้ ว่าฝนหมดแล้วสั่น มากหลาย คันเห็นเฮามานี่มารถพี่น้องแพนด้า ไอ้เจ้าแพนด้าเพิ่นเอิ้นชื่อเพิ่น มาพี่น้องมาอยู่นาเพิ่นนอนนาโอ้ยเขาพี่น้องให้ในบ้านสิบ่ได้พี่น้องหลังจาก ตัดแล้ว ปุ๋ยอ้อย มาให้นี่ซัดขึ้นพี่น้องโอ้ยเห็นตอนเขามะลิครับมะลิใหญ่ ข้าวหอมมะลิมะลิแท้เด้พี่น้อง หอมหอมพี่น้อง ยามหุงหุงขึ้นหม้อก็ได้นะหุงขึ้นหม้อได้พี่น้องข้าวมะลิ ใส่ไว้สามให้พี่น้องมะลิ ปีนี้ สามไร่ประมาณสามไร่กลัวๆครับ สามไร่กลัวๆให้นี่กับประมาณไร่กลัวๆเหมือนได้พี่น้อง เอาบรรยากาศ ท้องทุ่ง ข้าวเขียวขจีเขียวอีหลีได้พี่น้องมาเบิ่ง งามคักงามเนี่ยเป็นตอนซ้อนพี่น้องปีนี้ ถึงว่าฝนมาล่า แต่ว่าช่วงแรกๆอะ ปล่อยๆมาตลอดครับ สูบน้ำใส่ กับไข่แน่ ก็เลย มาช่วง กลางพรรษาแล้วครับกลางพรรษา กลางกลางพรรษาแล้วฝนมา กันยา กลางกันยาฝนมาพี่น้องจังหน่อย เดือนหน้าก็สิออกพรรษาแล้วพี่น้องออกพรรษาแล้วก็สิเริ่มเกี่ยวข้าว ได้เกี่ยวข้าวเขาตั้งท้องช่วงออกพรรษานี่เขาตั้งท้องแล้วล่ะพี่น้อง งามหลายพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำ มาเลาะน้ำเลาะอันนั้นพี่น้องเอ้ยคุณนะ น้ำ มาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งทา ตีกักน้ำไว้พี่น้อง นี่หลอนซ้อนตาหญ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยหญ้า แต่ก็บ่บ่หลายปีนี้พี่น้องบ่หลายปานใด หญ้าสโนหินมันนั่นสโนหิน มาเบิ่งน้ำ พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเข่า ใส่ทีเดียวได้พี่น้องนี่บ่ทันได้ฉีดฮอร์โมนเลยปีนี้ ว่าสิมาฉีดฮอร์โมนพอดีฝนมาเล็งฝนเล็งก็เลยว่าได้ฉีด ก็ว่าสิฉีด ฮอร์โมนไว้ซอย หลังจากหว่านปุ๋ยแล้ว ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นท่วมหญ้าแล้วหญ้าก็ตายแล้วพี่น้องมานี่หญ้าเริ่มตายเด้หญ้าซุ้มที่มีอายุ หน่อยๆ หญ้าพื้นน้อยจังซี่ครับ นั่นที่หลายๆแต่ว่าถ้าแก่มาจัดแก่จัดแล้วก็ตายเอง ว่าสู่เขาครับเขาท่วมเต่าเป็นปุ๋ยให้พร้อมนี่พี่น้องต้น ปุ๋ยให้พร้อม โอ้อันซ้อนอยู่ที่พี่น้องก็งามอยู่เขา ปีนี้ก็ ปีกายนี่น้ำฝนดี ปีนี้ก็ปานกลางครับ ก็ถือว่า ซ้ำนี่ครับ เขาหยอด ได้ระดับนี้ผมก็ว่าดีหลายเติมงามก็เขาดำปีนี้ครับพี่น้องเขาหยอดนี่ ถ้าเป็นกกเป็นกอมันได้ดีครับแต่ว่าหันบ่ดีบ่ดีสำหรับเขาวานมันทีพวด หน้าแถวนี้ ดำดำที่ก็บ่ได้พี่น้อง ดำที่ก็บ่ค่อยได้ห่วงเพราะว่าน้ำมันงามครับบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยก็ได้หน้าแถวนี้มันเป็นหน้าดงหน้าโคก หน้าโคกหน้าดงป่าย่างเก่าครับเพิ่นมา ทางเป็น บาป่าบงป่าย่างเก่า ผู้เฒ่าเพิ่นทางไว้มันก็เลยดินดีครับดินดำ บ่ต้องใส่ปุ๋ย พอกะละ ก็ได้ครับได้ถ้าใส่หลายเพิ่นเขาฟ้าเพิ่นว่าเขาฟ้ามันงามโพดได้แต่เฟือง ได้แต่ฟางครับได้แต่ฟางเพิ่นว่า ได้เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ได้เอามาให้เบิ่งดนแล้วครับพี่น้องค่ายากฝนตกฝนลงบ่ได้มาถ่าย ทงให้ทงนาอัปเดต ท้องทุ่งตะกี้แต่ที่แรกๆน่ะ ที่ลงไปก็บ่เห็นที่งามปานนี้ได้พี่น้องบ่ท่านี่ เริ่มงามเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน บรรยากาศไปเรื่อยๆครับเปลี่ยน ลักษณะสูงกว่าเก่าไปเรื่อยงามไปเรื่อยครับพี่น้องเขา เอามาฝากมาต้อนพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องฝาก พี่น้องเป็นกำลังแรงใจ กดติดตามกดไลค์กด แชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องติดตามให้นำแน่ เป็นกำลังแรงใจ ถ่ายไว้กลับไปเบิ่งอีกอะ ดีใจ ว่าอัปเดตแต่ละปีแต่ละปีนี่ผลผลิตเป็นยังไงพี่น้อง เอามาฝากมาต้อนพี่น้องผู้ที่ไปอยู่ทั้งไกลครับเฮ็ดการเฮ็ดงาน ผู้ที่เป็นชาวไร่ชาวนาคือกันครับ ผมครับ มาอยู่นำเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นำกัน เอาบรรยากาศแต่ละปีแต่ละปีช่วงเขาตั้งท้อง ไปเรื่อยเบิ่งอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องจะได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆช่วงตั้งท้องช่วงเกี่ยว ปีนี้แต่ทั้งนี้ส่วนหลายเพิ่นบ่ทันได้นิยม รถเกี่ยวครับใส่คนเกี่ยว ใส่แรงงานคนอยู่ ก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องไว้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็สิลงไว้เพียงเพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยที่ รับชมที่ให้กำลังแรงใจ